มิงกลาวานะครับคือการสวัสดี
นะครับยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านสู่ ประเทศพม่าหรือเมียนมานะครับ นะฮะ บอกว่าข้างหน้านี้ก็คือเป็นวัด เจดีย์ เยเรยา ครับบริเวณนี้ก็คือแม่น้ำ นะครับที่นี่คือตลาดสกอตหรือสกอตมาร์เก็ตนะฮะ แหล่ง รวมสินค้าที่ย่างกุ้งนานาชนิดนะครับ ด้านหน้านี่คือปากทางเข้าก็จะมีรูปแกลเลอรี่สวยๆนะครับแกลเลอรี่สวยๆของ ที่นี่นะฮะสวยงามมากนะครับสวยงามมากรูปแต่ละอย่าง นะครับเดี๋ยวเราเดินชมข้างในกันนะครับ ข้างใน นะครับด้านในก็จะเป็นสินค้านะครับนี่เป็นตึกเหมือน นี่นะครับ ของฝากจากประมาณมานะครับอันนี้ผ้าซองผ้าถุงนะครับ ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพง ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน
ဘောပညာလေးနော် တိယသုတိမေဟောတုတပဒဗျာ တိ ဝိပသမ္မာဒုက္ခတနာတိပ
นี่ครับเป็น พระเกศาธาตุ
သမ္မာကသတုရောဝိဇာတိကယုကမဟိတိကပါလယံတုတဟတိတိတပ္ပတပတိတိတိယသုတိမေဟောတုတပ္ပတဗျာတိမေဝိပသမတုကရဏဝိပမုစတု
ต้องขึ้นแต่เช้าเพราะว่า
ตอนนี้เราออกจากวัด
ขึ้นพระธาตุดินแขวนในรถนี่ขึ้นแหละนะครับรถนี่ขึ้นแต่ว่าถ้าขึ้นสองกลางในพระธาตุดินแขวนนู่น
บารมีเดินทางสู่พระมหาเจดีย์ชเวดากอง
นะครับเพราะว่าขึ้นเจดีย์จะ
ครับตอนนี้ก็เดินทางหลังจากเดินขึ้นลิฟต์มาแล้วก็เดินทางเข้าสู่ พระมหาเจดีย์ชเวดากองนี่คือต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับที่ เป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ปลูกในยุคแรกที่ร่วมก่อ ใน รุ่นที่ ก่อสร้างพระมหาเจดีย์ชเวดากองนะครับตอนนี้คณะกรุ๊ปทัวร์ของเราอันนี้นะครับที่พระมหาเจดีย์ชเวดากอง ตันตาตา นะครับบรรยากาศยามเย็นที่พระมหาเจดีย์ชเวดากอง นะครับ
นะครับแล้วก็มีความหมายว่าเอ๊ะทำไมเรารดน้ำแล้วเนี่ยจะมีความหมายไม่รดน้ำเปล่าๆอ่ะบางคนเคยถามใช่ไหมครับเพราะแต่ความหมายคือว่าผม เรียนรู้มาก็คือว่าเสานี่คือเสาเมื่อชาติที่แล้วเราเป็นอะไรไม่รู้เรารดน้ำเสร็จแล้ว
นะครับที่นี่คือ บริเวณวัดพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ครับตอนนี้ก็บรรยากาศก็ 6:30นะครับ 6:30แล้ว นี่นะครับ มีสมาชิกนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับที่นะครับนี่นะครับบรรยากาศ นะครับตอนนี้ก็เป็น ยามค่ำของพระมหาเจดีย์ชเวดากองนะครับ นี่นะครับบรรยากาศลานรอบๆนะครับ นะครับบนยอด นะครับ ดูระฆัง นะครับที่นี่เป็นพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ที่ย่างกุ้งประเทศพม่านะครับ นะครับ อันนี้ยอดนะฮะยอดพระมหาของพระมหาเจดีย์ นะฮะ จะซูมดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ระฆังระยิบระยับเลยนะครับบนยอด นะครับนี่คือ ครับ ที่ภัตตาคารการะเวกนะครับ ด้านตรงนี้ก็คือทางเข้านะครับทางเข้า นะครับน่ารักครับน่ารักสวยครับ
ขอบคุณมากครับ มิงลาบามานะครับมิงลาไป
ก็ นะครับ ครับที่นี่พระมหาเจดีย์ชเวมอดอหรือพระธาตุมุเตานะครับแห่งกรุงหงสาวดี บริเวณนี้ที่ยืนอยู่นี้ก็คือบริเวณ ที่ยอดพระเจดีย์ หักร่วงลงมาในสมัยค.ศ. นะครับ1917วันที่5 กรกฎาคม